สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องของ Archita Station ในหัวข้อของการรีวิวนั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่เห็นไปในหัวข้อคลิปเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยชีจะมาพูดถึงรองพื้นของ Loreal ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยคือ no sponsor นะคะอันนี้เนี่ยชีซื้อเองชอบเองใช้เองตัวไหนที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะพูดตามความรู้สึกจริงเลยนะคะเป็นมุมมองของชีคนเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าสภาพผิวของชีเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีสิวนะคะแล้วก็ผิวแห้งชอบรองพื้นที่มีความเบาบางหน่อยแต่ว่าติดทนนานนั่นแหละค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะหนีไม่พ้นตัวนี้เลยนะชีเนี่ยเป็นคนที่แบบอินกับรองพื้นยากแต่ถ้าเกิดชอบแล้วก็คือชอบเลยนะคะสำหรับตัวที่เคยชอบมาก็คือนี่เลยค่ะ Loreal Lucent Magic ตัวนี้เลยนะคะหลายๆคนอาจจะเห็นกันไปแล้วว่าชีใช้แล้วก็ใช้มาประมาณ2ปีได้แล้วนะจนกระทั่งแบบว่าขวดเก่าหมดไปแล้วนะคะแล้วชีก็เลยซื้อขวดใหม่มาตอนที่จะทำรีวิวเนี่ยแหละก็คือตัวนี้นะคะแต่ว่าข้อเสียของอันนี้เลยอย่างแรกเลยก็คือแพ็กเกจคือชีมีความรู้สึกว่าพอใช้ไปนานๆอ่ะอย่างอันเก่าอย่างเงี้ยก็คือฝามันแตกฝามันค่อนข้างจะแบบป้องแปงนิดนึงอะค่ะซึ่งมันก็ยากนิดนึงถ้าเกิดว่าเราจะพกพาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็ต้องระวังว่ามันจะแตกด้วยนะคะแล้วก็เนื้อมันจะมีความบางเบามากมากแบบมากคือถ้าเกิดว่าเทียบเท่ากับรองพื้นของ Loreal ตัวอื่นเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่บางเบาที่สุดนะคะแล้วก็ไม่หนักหน้าที่สุดแล้วแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยอาจจะเกิดความมันได้เร็วที่สุดเพราะว่าด้วยความที่เนื้อมันค่อนข้างจะบางเบาแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเผยผิวอะไรประมาณนี้นะคะเหมาะสำหรับคนผิวแห้งเลยอันนี้นะคะซึ่งสีเนี่ยเขาก็มีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะเลยนะสำหรับสีที่ชีซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบอร์ N7 น่าจะเป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดแล้วนะคะที่เขามีฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ผิวเข้มกว่า NC35 ก็ซื้อไม่ได้นะคะโอเคมาต่อกันตัวถัดไปเลยนะคะตัวนี้เนี่ยมาในรูปแบบหลอดแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ก็คือ Loreal Matte Magic นะคะ12 ชั่วโมง Bright Matte Foundation ซึ่งมาในแบบหลอดแบบนี้เลยตัวนี้เนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึงเท่าไหร่เลยนะคะไม่ชอบเลยนะคะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างหนักรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอ่ะแล้วก็สีที่ให้เลือกก็จะมีน้อยด้วยมีประมาณ4สีหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะแต่สำหรับตัวนี้ชีรู้สึกว่าเนื้อมันหนักมากเอาเป็นว่าชีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการหน้าแน่นๆหน้าหนักๆอะไรเงี้ยหน้าแบบโบ๊ะๆอะไรเงี้ยอาจจะชอบตัวนี้แต่ชีไม่ค่อยชอบนะชีว่ามองเป็นตัวอื่นดีกว่านะคะซึ่งจะบอกอยู่แล้วว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่ดีแล้วตัวอื่นจะไม่ดีนะคะไม่ใช่ค่ะอย่างแบบตัวนี้คือชีบอกแล้วว่ามันเทพมากกับ Loreal Lucent Magic แต่ว่าตัวนี้ชีไม่ชอบก็คือไม่ชอบโอเคนะต่อไปนะคะมาต่อกันที่ตัวนี้บ้างเลยค่ะฝาแดง Loreal Infallible Stay Fresh Foundation 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่งออกสีใหม่มาที่มันมีสำหรับคนผิวแทนด้วยประมาณออกมาสักระยะนึงแล้วนะคะชีไซส์เป็นเบอร์ 150 Radiant Beige นะคะคือสีมันเข้ากับสีผิวชีมากนะคะแต่ต้องบอกเลยว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยมันจะมีความหนักหน้านิดนึงด้วยความที่มันเป็นแบบ 24 ชั่วโมงค่ะทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าพออะไรที่มันแบบนานๆติด long นานติดทนติด long wear อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความหนักหน้าเป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องติดทนไหมติดทนจริงนะคะแล้วก็ควบคุมความมันได้ค่อนข้างจะดีใครที่แบบซื้อมาแล้วเรารู้สึกว่ารองพื้นมันหนาแต่ว่าเป็นเนื้อที่เราชอบเนี่ยเพื่อนๆสามารถลงด้วยฟองน้ำได้มันก็จะทำให้ผิวหน้าของเรามันดูบางขึ้นด้วยรองพื้นนะคะเพราะว่า ฟองน้ำเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวช่วยทำให้แบบผิวของเราดูบางขึ้น ลงด้วยมือหรือว่าลงด้วยแปรงเนี่ยมันก็จะมีความหนักหน้าขึ้นนะคะยังไงก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วกันเนาะสำหรับคนที่แบบอยากจะได้ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีก็ต้องดูด้วยว่าเราต้องการแบบไหน เช่นเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในห้องแอร์ทั้งวันอย่างเงี้ยชีก็มองว่าไม่จำเป็นต้องลงอะไรที่มันหนักหน้ามากๆอาจจะลงบางๆ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบ activity เยอะๆหนักๆอย่างเงี้ยต้องทำอะไรหลายอย่างระหว่างวัน คือแบบต้องวิ่งงานนู้นไปงานนี้ อาจจะต้องใช้ตัวนี้เพราะว่ามันติดทนนานจริงๆนะคะ แล้วก็ชี้ว่ามันแบบไม่ต้องเติมหน้าระหว่างวันมากก็คือมันแบบค่อนข้างจะติดทนเลยนะคะ อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวที่ 4 แล้วนะคะ Loreal True Match Genius ตัวนี้เลยนะคะ ที่มันจะเป็นรองพื้นในรูปแบบตลับแบบนี้ เห็นว่าตอนแรกที่ออกมาคือมาแรงมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็คือกระแสหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรองพื้นพับอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชี้ว่ามันก็ง่ายดีนะเอาจริงๆคือถามว่ามันง่ายไหมง่ายมากกับการที่ใช้รองพื้นแบบนี้ แต่ส่วนมากเนี่ยคนที่ผิวหน้าแห้งจะมีปัญหาก็คือทาแล้วเป็นคราบหรืออะไรอย่างนี้นะที่ทดลองใช้เป็นครั้งแรกปุ๊บคือแบบเหมือนเป็นหลงรักครั้งแรกอะค่ะ รู้สึกดีมากเพราะว่าผิวหน้ามันเนียนมาก ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรองพื้นเนื้อครีม แต่ว่ามันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบหนักหน้าหรือว่าหนาอะไรนะ เอาจริงๆคือชีว่าดีนะ ตัวนี้คือดีกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันสามารถทำเป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วย แต่ข้อเสียเลยก็คือสีให้เลือกน้อยมาก แล้วก็คือบางทีเนี่ยเราอยู่ระหว่างกลางของสองสีนี้ทุกคนแล้วแบบมันก็ยากมากเวลาจะตัดสินใจซื้อว่าเราจะหน้าขาวหรือว่าเราจะหน้าดำดีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากให้ Loreal เนี่ยเขาเพิ่มสีให้มากขึ้นนะคะ แต่ก็เข้าใจนะว่าแบบเขาอาจจะเลือกมาดีที่สุดแล้วก็ได้นะ แต่ว่าชีก็ชอบตัวนี้นะคือเนื้อที่ไม่หนาจนเกินไปไม่เป็นคราบด้วยนะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีการระเหยหรือว่ามันเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเสียง่ายกว่ารองพื้นแบบแก้วนะคะ ก็ต้องระวังด้วยก็คือแบบใช้ 6 เดือนแล้วก็ต้องทิ้งนะคะสำหรับสีที่ชีใช้นี่ก็คือเบอร์ G3 Gold Vanilla นะคะในเรื่องของชื่อรุ่นแล้วก็สีเนี่ยเดี๋ยวชีจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างเลยนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการอะไรที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ยแนะนำเลยว่าตัวนี้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นสิวมากๆอะไรเงี้ยอาจจะปกปิดแล้วเป็นคราบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อครีม แล้วมันก็ค่อนข้างจะมีความเนื้อแห้งกว่ารองพื้นแบบแก้ว จริงๆแล้วถ้าเกิดดีก็คือดีไม่ดีก็คือแบบพูดง่ายๆสั้นๆเลยว่าไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เนาะอ่ะต่อไปนะคะตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวที่ 5 แล้วนะคะ ก็คือ Loreal True Match นะคะ Liquid Foundation ตัวนี้เลยนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นชีใช้ใน How to กันในช่วงเวลาที่ผ่านมาใกล้ๆนี้เนาะแล้วก็เป็นรองพื้นลูกรักของชีที่สุดตอนนี้เลย รวมไปถึงตอนที่แต่งหน้าโดยใช้นิ้วโป้งกับน้องมิ้นชีก็ใช้อันนี้เพราะว่ามันดีมันเกลี่ยง่ายแต่แห้งไวมากนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเกลี่ยให้ดีเนี่ยมันก็จะแห้งเลยนะคะ แล้วก็เซ็ตตัวด้วยความที่มันเป็นเนื้อ matte ด้วยแหละ แล้วก็สีเขาทำออกมาค่อนข้างดี คือมีสีครบเลย ผิวเข้มกว่าชีก็มีสีนั้นเหมือนกันสำหรับตัวนี้คือเนื้อดีจริง เนื้อมัน matte เคลือบผิวปกปิด แล้วก็แบบดีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวเลยก็คือว่ามันแห้งเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้โปรมากเนี่ยอาจจะต้องรีบเกลี่ยนิดนึง คือใช้แปรงก็สวย ใช้มือลงก็สวย ใช้ฟองน้ำก็สวย เนื้อไม่ค่อยหนักหน้าเลย ถ้าเกิดว่า ชอบตัวไหนที่สุดณปัจจุบันนี้นะคะชีชอบเป็นรุ่น True Match มากที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในอดีตที่ผิวหน้าค่อนข้างจะดีกว่านี้นะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยหน้ายังไม่ค่อยพังแต่งหน้าก็น้อย ความเครียดก็ยังไม่มีชีก็เลยจะชอบรุ่น Loreal Lucent Magic นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชอบเป็น True Match แล้วรู้สึกว่าสีมันเข้ากับสีผิวชีมากกว่าว่ารองพื้นของ Loreal เนี่ยส่วนมากที่เป็นขวดแก้ว ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะที่บูธเนี่ยขายประมาณ 499 แต่ถ้าเกิดมีโปรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 449 นะคะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Eveandboy เขาจะขายถูกกว่านี้หรือเปล่านะยังไงก็ลองไปดูกันได้ ส่วนอันนี้เนี่ยถูกสุดนะคะก็อยู่ที่ราคา 224 บาทนะคะชีเพิ่งไปซื้อมาจากวัตสันเลยนะแล้วก็อันนี้นะคะที่เป็นหลอดอันนี้ชีซื้อมา 349 บาทนะคะแล้วก็จะขอย้ำอีกทีเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นี่คือ no sponsor นะคะอันนี้เนี่ยมาจากความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ซื้อเองใช้เองลองเองก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยเราเหมาะกับแบบไหนเพราะว่าจริงๆแล้วพูดถึงว่ารองพื้น drugstore อะไรดีเนี่ยชีก็จะแนะนำ Revlon กับ Loreal เลยนะคะแต่ว่า Loreal เนี่ยเขามีแบบรุ่นเยอะมากๆอย่างที่เห็นเลยว่าแค่ชีหยิบมารีวิวเนี่ยก็ 5 รุ่นแล้วนะคะแล้วก็จะมีนอกเหนือจากนี้อีกหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราจะซื้อรุ่นไหนดีอะไรยังไงนะคะแต่ก็ลองไปดูกันได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้ด้านล่างนี้เลยนะคะก็สุดท้ายนี้เนี่ยชีขอฝากอีก 2 ช่องทางของชีด้วยนะคะก็คือช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าการแต่งตัวแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือ Unbox with Archita ที่จะมาแกะกล่องพัสดุจากเพื่อนๆทางบ้านแล้วก็ของที่สั่งมาเองนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย